สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาเจออีกครั้งกับ Easy Easy หกสามเก้าห้า นะครับ วันนี้มีของมารีวิวแต่เป็นเรื่องของ safety นะครับ ต้องบอกก่อนว่าข่าวเรื่องรถจมน้ำเนี่ยเราเจอกันมาหลายครั้งแล้วนะที่ผ่านมาแล้วก็คนเนี่ยหนีได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ถูกไหมเพราะว่าเวลารถมันจมไปในน้ำเนี่ย มันก็จะเจอปัญหาครับว่า มันหนีออกจากในรถไม่ได้เพราะกระจกมันแบบ ไฟมันเปิดไม่ได้แล้วอะไรประมาณนี้เมื่อก่อนนะครับมันจะเป็นลักษณะว่าเอาหัวหมอนเนี่ยจาก ข้างหลังรถเราอะเอาไปงัดนะครับแต่ว่าปัจจุบันรถผมมันไม่มีหัวหมอน ที่จะงัดแล้วไงนะเบาะมันเป็นแบบเหมือนเป็น bucket seat ติดไปเลย เป็นหัวหมอนมันอยู่ข้างเบาะหลังเพราะฉะนั้นถ้ามันอุบัติเหตุจริงๆเนี่ยผมจะโยกตัวไปหยิบยังไงถูกไหมใช่ไหมผมก็เลยมองหาว่าเฮ้ยผมจะซื้อพวกฆ้อนนิรภัยจริงๆมันก็มีหลายแบบมากๆซึ่ง สุดท้ายผมก็เลยรู้สึกว่าต้องเอาอะไรที่มันดูแบบสะดวกในการใช้งานแล้วก็ไม่อยากได้ใหญ่เกินไปนะครับมันมีถูกๆนะบอกก่อนแต่จากที่ผมเห็นมาเนี่ย ความน่าเชื่อถือของแบรนด์มันเป็นสิ่งที่ผมควรจะต้องพิจารณาเพราะไม่งั้นเนี่ยเกิดถึงช่วงเวลาฉุกเฉินจริงๆแล้วจะใช้และใช้ไม่ได้ทำไงถูกปะ ผมก็เลยซื้อของ Baseus มาครับซื้อมาสองอันทำไมซื้อสองอัน ไว้มันสองข้างเลยซ้ายขวาเลยเอาให้มันรู้แล้วรู้รอดไปนะครับเป็นตัวฆ้อนนิรภัยนะครับแล้วพร้อม คัตเตอร์ตัดเข็มขัดนิรภัยที่คาดเรา ตัดทิ้งได้ด้วยนะครับประมาณนั้นแล้วก็ตัวเล็กมากๆนะครับ ตามสไตล์ Baseus นะครับก็จะมี คิว อาร์ code ให้เราสแกน เห็นไหมว่าเป็นของแท้หรือเปล่านะครับตอนนี้ผมยังไม่ได้ขูดนะอีกอันนึงเนี่ยผมขูดเช็คไปแล้ว นะอันนี้ผมขูดเช็คไปแล้วเนี่ยที่เห็นเนี่ยผมขูดเช็คไปแล้ว เพราะฉะนั้นเวลาเข้าไปเช็คปั๊บเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าไอ้ตัวนี้เคยถูกใช้โค้ดไปหรือยังเป็นครั้งแรกของการใช้โค้ดไหมนะครับอย่างอย่างอย่างตัวนี้ผมเช็คโค้ดไปแล้ว นะครับก็ ของแท้แน่นอนอันนี้สั่งมาจาก จากจีนนะส่งมาจากจีนนะอันเนี้ยในราคาไม่แพงบอกเลยนะครับ body เนี่ยผมก็เลยเอาซื้อสีแดงมารถเป็นสีแดงไง นะครับอ่ะผมให้ดูในกล่องมีอะไรดีกว่าสองอันนี้เหมือนกันบอกเลยนะครับ แกะออกมาปั๊บ จะเจอสติกเกอร์ตามสไตล์ Baseus ตัวแพ็กเกจมันนะครับมันจะมีตัวนี้ไว้สำหรับแปะเข้ากับตัว รถ นะครับเพื่อเราจะเอาตัวนี้ไปยึดกับพื้นผิว วัสดุของรถนะครับลักษณะเป็นประมาณนี้ อันนี้เป็นกาว สาม เอ็ม เห็นไหม สาม เอ็ม เลยนะ ผมซื้อมาเป็นสีแดงนะจริงมันมีสีเงินสีแดง แล้วก็สีอะไรสีผมจำไม่ได้ละนะถ้าเพื่อนๆสนใจเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ว่าผมไปซื้อมาจากไหน ราคาก็ ไม่ได้แพงมากนะครับ ส่งมา รู้สึกมาจากจีนเหมือนกันนะถ้าผมจำไม่ผิดนะเนี่ยนะครับ อ่ะผมให้ดูว่ามันมีอะไรบ้าง ตัวมันนะครับส่วนหัวเนี่ย เป็นที่ตัด เข็มขัดนิรภัย สังเกตไหมมันคือใบมีดคัตเตอร์ นะครับทำมุมเฉียง สี่สิบห้า องศา ไม่น่าจะ สี่สิบห้า น่าจะ สามสิบ เพื่อใช้ในการเฉือนนะครับ แล้วก็ตัวนี้มียางด้วยเพื่อที่ทำให้แบบมันยึดติดแน่น นะครับ เวลาเราดึงเนี่ยมันมีน้ำหนักนะ ส่วนอีกด้านหนึ่งตรงนี้เป็นค้อนครับ สังเกตไหมว่าไอ้ตัวเนี้ยไม่มีอะไรที่ออกมาเพื่อสัมผัสให้เราแบบว่าเกิดการบาดเจ็บได้เลย เพราะจริงๆค้อนของที่ใช้ในการทุบกระจกส่วนใหญ่มันจะเป็นเหมือนพวกทังสเตน นะครับ เพื่อมีความแข็งในการกระแทกในการเจาะก็เป็นแบบเหล็กธรรมดาทั่วไปบางทีมันตอกมันไม่เข้าอะนะนะครับ เวลาใช้ก็คือ กดลงไปเลยครับ สปริงมันจะยุบไปแล้วมันก็จะไปดันให้ค้อนมากระแทกกระจก เวลาไม่ใช้ก็ปิดกลับเข้าไปอย่างนี้ นะครับ ก็ขอให้ไม่ได้ใช้อะนะ นะครับ ประมาณนี้ ทีนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนนะ ไม่มีโอกาสได้ test ว่าเฮ้ยถ้าไป test กับพวกกระจกที่เป็นแบบกระจกนิรภัยจริงๆมันจะแตกไหม ส่วนใหญ่กระจกนิรภัยจริงๆก็เป็นพวกกระจก tempered glass นะครับ ซึ่งโอ้โหเป็นไงล่ะ Baseus ให้มาด้วย Baseus ให้มาอยู่ในนี้ผมให้ดู เป็นกระจกนิรภัยที่ Baseus ให้มา อยู่นี่ให้มาให้เรา test อ่ะหนึ่งแผ่นความหนาประมาณนี้ เห็นไหมหนึ่งแผ่น ไม่ธรรมดานะครับ ไม่ธรรมดา เดี๋ยวผมก็จะ test ให้ดูด้วยว่ามันเป็นยังไงนะ เดี๋ยวให้ดูในตัวกระจกว่าเนื้อมันแน่นแค่ไหน อ่ะผมให้ดูนะว่าเฮ้ยมันกระจกนิรภัยจริงๆ ปกติกระจกธรรมดาก็แตกไปแล้วนะผมโยนให้ดู เห็นไหมว่ามันไม่ใช่กระจกธรรมดา มันให้กระจกนิรภัยมา ไหมปูนกับปูนมันยังไม่แตกเลยเนี่ย เห็นไหม เพราะนั้นนี่คือกระจกนิรภัยนะ ความหนาประมาณนี้ แล้วที่สำคัญงานเขาเนี่ยใส่ใจนะ ขอบอกขนาดเป็นนิรภัยเนี่ยไม่มีส่วนคมนะลูบไปไม่บาด <laughs> ใจคอแต่ผมใส่ไปในนี้แล้วกัน เดี๋ยวมันทำเราเราเอ่อพอผมทำมันแตกแล้วเดี๋ยวมันกลายเป็นมีปัญหานะครับ ก็ ผมสาธิตให้ดูก่อน นะครับ ว่ามันเป็นยังไง เฮ้ยไม่เอาดิ ไม่สาธิตเลย บอกแฟนผมกดให้ดู จะได้เห็นชัดๆเลยว่า ถ้าคนไม่เคยใช้เลย ไม่เคยดูเลย แค่ฟังว่าให้กดกระแทกอย่างเดียวทำเป็นหรือเปล่า อ่ะผมให้แฟนผมมาลองทำดู กดลงไปเลย อ่า เดี๋ยวเห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวไม่เห็น ให้เห็นใกล้ๆหน่อยดิ แตกไหมเออ นี่กระจกนะ เห็นนะ เดี๋ยวผมจะให้แฟนผมกดลงไปนะ กดเลย กด
อืม
โหเป็นไงครับ
ง่ายอยู่
ง่ายไหม
ง่ายอยู่ใช้แรงไม่เยอะ
แตกเลยทันที เห็นไหมนี่คือผู้หญิงกดโดยที่ผมก็แค่บอกให้กดลงไปเฉยๆนะครับ แตก แล้วเวลาพอเสร็จเรียบร้อยเราก็เก็บแค่นั้น ถึงอารมณ์นั้นจริงๆไม่มีใครเก็บแล้วเราจริงๆ <laughs> เห็นไหม เฮ้ยมันโอเคนะจริงๆนี่เห็นไหมยับ นี่ เห็นไหม แตกลานเป็นเม็ดข้าวโพด เพราะฉะนั้นบอกก่อนว่านี่คือ tempered glass เพราะปกติถ้าเป็นกระจกธรรมดามันก็จะเป็นเส้นเนาะ อันนี้ยับเลยนะ ยับ เพราะฉะนั้นผมก็จะ test ของผมบ้างอีกอันหนึ่งเพราะผมก็จะ test ไอ้ตัวนี้สองอันเพื่อให้ให้ชัวร์ว่าตัวที่ผมมีเนี่ยมันใช้งานได้ ซึ่งถือว่าดีนะ ปกติแล้วเนี่ยไอ้พวกค้อนนิรภัยอะไรพวกเนี้ยมันไม่มีโอกาสได้ test ไงถูกไหมแต่ว่า Baseus ให้มาเพื่อเราได้ test นี่ จะได้รู้ว่าไอ้ค้อนมันใช้ได้หรือเปล่าเห็นไหมนี่อีกอันหนึ่งผมซื้อมาสองอันนะกดกระแทกเข้าไปครับกดกระแทกเข้าไปมันเป็นการที่ทำให้เราได้รู้ด้วยว่าจริงๆเวลากดต้องออกแรงกดแค่ไหนนะ จริงๆแล้วถ้าเป็นพวกกระจกรถยนต์นะให้นึกภาพนะเราจะไม่ได้กดตรงกลางนะเราจะกดขอบสี่สี่มุมของทั้งกระจกอยู่ตรงไหนก็ได้ที่เราจะกดนั่นคือหลักการที่ถูกเราจะไม่กดตรงกลางกระจกนะ แต่ว่านี่คือ test ให้ดูในส่วนของกระจกนิรภัยนะครับถ้าเป็นกระจกรถยนต์จริงๆเนี่ยจะกดตามขอบ ไม่กดตรงกลางนะบอกก่อนนะขอบซ้ายขอบบนขอบล่างนะครับประมาณนั้นอันนี้กดให้ดู กดปุ๊บ โอ้โหเป็นไง แล้วก็เรียบร้อยงานเนียนนะครับกดเลนส์กล้อง <laughs> โอ้โหพังอย่างงี้ ไม่คุ้มนะครับเห็นไหมแตกไปไม่ข้าวโพดเลยผมบอกแล้วนี่กระจกนิรภัยนะครับประมาณนี้เลยนี่อย่างที่เห็น เห็นไหม เพราะฉะนั้นอยากจะบอกเลยว่าเฮ้ยมันโอเคแล้วก็ข้อดีอย่างที่ผมบอกเลย Baseus เนี่ยมันยังแบบให้เราได้ test ไงว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันใช้ได้ไหมประมาณนั้นเพราะไม่งั้นเราก็ไม่มีทางที่จะรู้ใช่ไหมว่าเฮ้ยไอตัวที่เรามีค้อนเนี่ยลักษณะของค้อนนิรภัยตัวเนี้ยจริงๆแล้วเนี่ยมันใช้ได้หรือเปล่า ถูกไหมเพราะว่าปกติเนี่ยเวลาซื้อมาใครก็จะให้คุณมานั่งทุบกระจกเล่นถูกไหมปรากฏว่า Baseus เขาให้มา ตอบโจทย์จริงๆนี่ครับ Baseus ลืมลืม ตัดเข็มขัดนิรภัยอยู่ส่วนหัวเชือกตรงนี้นะดึงออกมาครับเห็นไหมจะเห็นมุมเฉียง ผมจะตัดให้ดูนะ นี่คือเชือกลาก เชือกมัด นะครับ เหนียวบอกเลยอันนี้เหนียวถ้าเส้นใหญ่กว่านี้นะลากรถได้เลยนะทีนี้ผมจะตัดให้ดูครับว่ามันตัดเข้าไม่เข้ายังไงนะครับปกติเข็มขัดนิรภัยแบบนี้ใช่ไหมเราก็จะตัดเข้าไปแบบนี้ครับ ปึ๊บดันเข้าไปอย่างนี้นะ เดี๋ยวก่อน สังเกตไหมเข้าไปแล้วนะกดแค่นี้เดียวเองนะกดเข้าไปอย่างนี้แล้วก็ดึงเข้าไปครับเนี่ยดึงเข้าไปปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ขาดแล้วอ่ะ เห็นไหม ลองอีกอันหนึ่งเพราะผมมีสองอันเนาะถูกไหม มันก็จะใช้อันนี้เข้าไปดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนี่ ดึงไว้ตึงๆนะครับแล้วเราก็ดันนี้เข้าไปครับเพื่อจะตัดเข็มขัดนิรภัยเรานี่ ปั๊บปั๊บปั๊บ เห็นไหมปึ๊บขาดแล้วอ่ะ คมนะเห็นไหม อันนี้คือเป็นตำแหน่งที่ผมใช้ติดเข้าไปนะครับนี่ให้ดูไกลๆหยิบสะดวก นะครับเห็นชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นหน้าหรือหลังก็หยิบได้ นะ หยิบออกมาเลยนะครับตัวนี้ก็เป็นแท่นยึดปกติ เห็นไหม พร้อมใช้เราก็วางไว้ แค่นั้นเอง ฝากไว้แล้วกันยังไงถ้าเพื่อนๆสนใจเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คำบรรยายด้านล่างนะครับมันราคาไม่แพงอ่ะแล้วก็มันคือแบบ ใครจะรู้ว่าถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยเราอาจจะจำเป็นต้องใช้นะถึงเวลานั้นที่เราต้องใช้แล้วมันไม่มีเนี่ย มันน่ากลัวนะครับ มีไว้ไม่ได้ใช้ดีกว่าตอนจะใช้แล้วมันไม่มี โอเคป่ะ ก็ฝากไว้นะครับเพื่อนๆ ถ้าสนใจดูคำบรรยายด้านล่าง ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ไว้วันนี้ขอบคุณที่ติดตามผู้ชม Easy Easy หกสามเก้าห้า นะครับ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ไปไม่ได้กด subscribe กดกระดิ่งด้วย เพื่อนๆจะได้ทราบผมมีการเด็ดคลิปวันนี้ไปละขอบคุณครับ